กำลังสิแกงเห็ดค่ะ มื้อนี้แกงเห็ดสามอย่าง เห็ดระโงก เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดฟางค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานค่ะ เช้าแวะไปตลาดไทมาเนาะซื้อหน่อไม้มา แม่ค้าว่าต้มแป๊บเดียว แค่ลวกก็กินได้ค่ะบ่ขม มื้อนี้สิแกงใส่เห็ดระโงกแล้วก็ เห็ดเผาะค่ะ สิเฮ็ดเป็นแกงเปอะเนาะเลยสิใส่หน่อไม้นำ ช่วงเตรียมวัตถุดิบก็สินึ่งข้าวเหนียวไปนำค่ะ สิลองต้มหน่อไม้ห้านาทีตามที่แม่ค้าบอกค่ะ สิเบิ่งว่ามันเซาขมบ่เนาะ ใส่ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ใส่คาหวดเลย อืม นิ่มดีครับ มื้อนี้สิแกงเปอะใส่วัตถุดิบหลายอย่าง พี่น้องมีเห็ดเผาะค่ะ มีละโงกไปตลาดไทมาค่ะ ก็จะมุนๆจักหน่อยเนาะล้างยาก มีเห็ดฟางค่ะ ได้หน่อไม้หวานมาพร้อมได้มื้อเช้าแต่น เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาขายซุมื้อ หนูว่าซั่นเป็นหนูได้มื้อเช้า หนูที่หนูซื้อร้านนั้นมันเป็นหน่อไม้ขมนะ ร้านป้านี่หน่อไม้หวาน
มีการวัดร้านอื่น
เออ แต่ร้านที่พี่ซื้อเพิ่นก็บอกอยู่ว่าหน่อไม้ขมครับต้องเอาไปต้มก่อน ด้วยความที่พี่ย่างผ่านแล้วพี่จำร้านบ่ได้ พี่กลับมาพ้อพี่คิดว่ามันร้านที่พี่เบิ่งไว้แล้วพี่ก็ซื้อเลยจังซี้บัดย่างมาอีกใกล้ๆกันเอ้า ร้านนี้นี่หว่าที่เห็นไว้ อืม กายเครื่องหม้อ คักบ่บาดนี้ หน่อไม้สดได้แต่น
ต้มเหรอบอก
เพิ่นว่าต้มแค่ห้านาทีก็พอบ่ต้องต้มดน เดี๋ยวต้มแป๊บเดียวพี่ชิมมันก็บ่ขมแล้ว
รถเต็มบ้านพี่เก๋จอดรถไม่ได้
เหรอมาแล้วบ่
ยังยัง
จอดข้างนอกก็ได้แต่อย่ากุญแจใส่ไว้เท่าล่ะ รอบนั้นข้างกุญแจไว้แม่นบ่ มาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวค่ะ หันหน้ามาดู พี่น้องกำลังตำบักหุ่งกำลังปาดบักหุ่งตำ
ปานบักฮุงจ้ะปานบักฮุง
ขาดบ่ได้เนาะ
ขาดบ่ได้ปลาร้าปลาแดกปลาร้าขาดบ่ได้จ้ะ
ขาดปลาร้ากับเกลือไม่ได้ โอ้ยลืมเอาอันนี้ใส่ ทอง เติมหวานด้วยฟักทอง มาแตนมาจิ้มละ ผักหวานเนี่ยมันมีสุยามบ่ฮะ
ก็เจ้าปลูกได้แล้วมีสุยามอยู่จ้ะ
หลายแฮง
ถ้าขาเฮาบ่หลายโพดเนาะใส่เบิดเลยบ่
ผักขาก็ใส่หลายได้มันบ่มันบ่หืนคือผักขาสมัยแต่กี้
อืม โหเยอะมาก
อืม เห็ดสามอย่างเห็ดเผาะละโงกแล้วก็ เห็ดฟางไข่เห็ดฟาง แกงแบบนี้แล้วค่อยแซ่บ ลาว ลาวอ่อยต่อย แกงลาวยามใดกินข้าวได้ยามนั้น แม่นบ่
จ้า ผักหวานเราอยู่ไส